เกมจ้องตาทาจิ้น นี่เราบอกกติกาเกมก่อน
กติกา
ให้จ้องตากัน ใครแบบว่าทนไม่ไหวรู้สึกแบบเขินฟินแล้วก็หลบตาก่อนคนนั้นแพ้
ใครเอ่ย
ใช่
ฉันรักเธอ เธอรักฉันไหม แพ้ทั้งคู่ แพ้ทั้งคู่
เลย มันตลก
ลองดูลองดูลองดู
เอาเว้ยเอาเว้ยมา
เฮ้ย นี่ ซิกแพคอะดูดิ ซิกแพคอะ
โอ้ยซิกแพคนุ่มมากเลยอะ
เปิดเทียบเปิดเทียบหนึ่ง
เฮ้ยในวัยเขาด้วยเฮ้ย
จ้องตา
พี่จินคุณพศ
Action
เข้าใกล้ด้วย เฮ้ยจะเป็นสายวายได้นะ
อย่ายิ้ม
ต่อไป มีทำตาเหล่เว้ยมีทำตาเหล่
นี่อาจารย์กินเขายากอันเนี้ย
เอ้ย
นี่
หน้านิ่งด้วย
ต
อนนี้พี่หยวนเป็นผัวแล้วเอาแล้ว
เอา เอา อะไรอ่ะได้ไงอ่ะ
พอมองไปนานไอ้นี่มันเอาเว้ยนี่มันเอา ไอ้นี่มันเอาจริงว่ะเว้ย
คู่สุดท้ายนี่ตัดสินเลย
นี่ผมรอดูคู่นี้เลย
เป็นความรักของคนต่างวัย
Action
รอมาชาตินึงแล้ว
โอ้โหเพลง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่มันอยู่แถวเขาเลี้ยงซานหรือเปล่าเนี่ย นี่มันท่านจอมยุทธทั้งสองคน
เป็นไรฮะ คุณไม่ได้ถามแต่คุณเป็นไรฮะเนี่ย
เห็นงอกในจมูกงอกในจมูก
เล่นซีนนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แพ้
ทั้งงอกทั้งแห้ง
โดนทำโทษนิดนึงหอมแก้ม
หอมแก้ม หอมแก้มแก้กันนะ
หนึ่งสองสาม
ดีนะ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  ลูกเมียดูอยู่นะ แฟนดูอยู่นะ เอาดีๆ
เอาหนึ่ง สองโอเค